สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่านะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันณภาพรตอผล แล้วก็คุณพัชระดวงสูงเนินค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามป้องปากอยากเล่านะครับได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางทีวีดิจิทัลนะครับก็กดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด NBT ที วี อีสานหรือจะรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Facebook ครับ NBT UBON หรือว่าใครไม่สะดวกรับชมสดๆ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามรายการของเราครับย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ NBT สิบเอ็ด UBON ครับ
ค่ะ ก็หลากหลายช่องทางนะคะ วันนี้รายการป้องปากอยากเล่าก็มีประเด็นที่หลากหลายมาเล่าให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ติดตามกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ท่านก็มีการออกรายการนะคะ คุยกับเศรษฐาเทปแรกนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยในหลายประเด็น โดยเฉพาะเรื่องของผลงานของรัฐบาลชุดนี้ที่มีการดำเนินงานมานะคะ ท่านมีการเปิดทำเนียบเลยนะคะมีการพูดคุยกันในหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของกฎหมายออกมาคุ้มครองกันแล้ว เรื่องของนักช็อปออนไลน์สำหรับใครที่ชอบเป็นนักช็อปเวลาจะสั่งซื้ออะไรไม่ไปที่ห้างแล้ว
ครับ อืม
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
สามารถซื้อได้ในโทรศัพท์
ซื้อมาได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมโอนทีนี้บางทีเวลาที่เราโอนเงินไปแล้วนะคะ
พร้อมโอน
บางทีสินค้าที่ได้มามันไม่ตรงปก
ครับ
อ่า แล้วทีนี้บางทีเราไม่ได้สั่งสินค้าก็มาหาเรา
อืม ใช่เพราะเขาบอกว่าไม่ได้สั่งไม่พอแต่ยังมีการมาเรียกเก็บเงินปลายทางอีกด้วย
อืม ค่ะ ใช่นะคะ หลากหลายประเด็นมากๆเลย แล้วก็ประเด็นเรื่องการช็อปออนไลน์ ตอนนี้ล่าสุดจะมีการออกกฎหมายมาเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วนะคะ ในการที่จะมาคุ้มครองเรื่องของนักช็อปทั้งหลายนี่แหละนะคะ ในการที่จะก่อนโอนเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าโอนให้ใครพ่อค้าเป็นใครนะคะแล้วก็สามารถที่จะคืนเงินได้ภายใน
ครับ อืม
ห้า วันด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวข่าวแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกันหน่อยนะคะ เขามีการนะคะเปิดให้แลกแล้วตอนนี้นะคะธนบัตรที่ระลึกนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ มาดูรายละเอียดกันค่ะ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าทางธปท.ได้มีการจัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะจำนวนพิมพ์ก็ สิบ ล้านฉบับ โดยมีการออกแบบเป็นแนวตั้งเพื่อให้พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความโดดเด่นงดงามแตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป แล้วก็จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงบนวัสดุพอลิเมอร์ เพื่อให้มีความทนทาน แล้วก็ป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรที่ระลึกนี้ สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย โดยนะคะจ่ายแจกในราคาฉบับละ หนึ่งร้อย บาท นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำแผ่นพับสำหรับบรรจุธนบัตรที่ระลึก จำหน่ายในราคาชุดละ สิบ บาทกันด้วยนะคะ
ครับสำหรับประชาชนคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อขอแลกธนบัตรที่ระลึกนี้นะครับได้ที่ธนาคารพาณิชย์ธนาคารออมสินนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและก็ศูนย์การเรียนรู้ธปทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
นี่เลย ค่ะ
ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ
ค่ะก็นะคะรอจองกันก็แล้วกันนะคะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะใช้ได้ตามกฎหมายด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นปีแห่งมหามงคลนะคะคุณผู้ชมก็รอติดตามกันนะคะสั่งจองกันได้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมผ่านธนาคารหลากหลายธนาคารเลยทีเดียวค่ะ อ่าทีนี้มาดูเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะรายการคุยกับเศรษฐานะคะออนแอร์ไปแล้วเมื่อ
ครับ
วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะท่านมีการเปิดทำเนียบแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของประเด็นแล้วก็นโยบายต่างๆที่รัฐบาลชุดนี้ได้มีการทำงานกันด้วยนะคะโดยในรายการคุยกับเศรษฐานะคะท่านนายกก็มีการเล่าถึงการทำงานนะคะนี่แหละนะคะบรรยากาศของท่านตอนท่านออกรายการท่านบอกว่านะคะการทำงานของท่านเนี่ยนะคะทำงานแบบไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะท่านบอกว่าถ้าจะบอกแบบว่าไม่เหนื่อยมันก็ไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่ามีการลงพื้นที่ไปหลากหลายจังหวัดมากๆเลยนะคะท่านบอกว่าถ้าบอกว่าเออไม่เหนื่อยหรอกก็จะเป็นการโกหกนะเพราะว่าลงพื้นที่แบบไม่
ครับ
ไปแต่ละจังหวัดนี่คือภาคเหนือภาคใต้ไปกันหมดเลยนะคะท่านนายกบอกว่าท่านรัฐมนตรีต่างๆก็ทำงานหนักเหมือนกันทุกท่านเลยนะคะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจและเชื่อว่าทุกคนนะคะทุกท่านที่เป็นท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะคะท่านก็จะแบกรับภาระอันหนักหน่วงอยู่เช่นกันนะคะแต่ท่านนายกท่านก็บอกว่าถ้าท่านเหนื่อยท่านจะทำยังไงล่ะท่านก็นอนพักท่านก็หายแล้วนะคะเพราะว่าท่านเองท่านเสนอตัวเข้ามาทำงานด้านสาธารณชนเชื่อว่าเรื่องที่สำคัญกว่าก็คือเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะท่านบอกแบบนี้และนะคะท่านบอกว่าเราเหนื่อยเท่าไหร่นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ฐานรากของสังคมเขาก็เหนื่อยกว่าเราเยอะเลยนะคะชีวิตของคนเรานะคะโดยเฉพาะท่านนายกเองท่านบอกว่าท่านทำงานมาเกือบสี่สิบปีตลอดระยะเวลาการทำงานนะคะท่านเองก็ยึดมั่นในสองวินัยนะคะนั่นก็คือวินัยในการทำงานแล้วก็ทำงานให้หนักแต่แน่นอนว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพการพักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนก็คือการนอนหลับให้เพียงพอนั่นเองนะคะก็ต้องดูแลควบคู่กันไปด้วยเรื่องของสุขภาพค่ะ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้นะครับท่านนายกเนี่ยก็ยังกล่าวอีกว่าในฐานะนะครับนายกรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ท่านย้ำเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพียงอย่างเดียว แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคหลักและเป็นพรรคที่สนับสนุนตนเองมาตลอด ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องลงพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย ของพรรครวมของพรรครวมไทยสร้างชาติของพรรคพลังประชารัฐของพรรคภูมิใจไทยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนคือประชาชนของคนไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องดูแล อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว ตนนะครับเชื่อว่าการทำงานที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ยให้ความมั่นใจได้ว่าไม่ได้เลือกจังหวัดลงพื้นที่อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องแนวทางการลงพื้นที่ในต่างจังหวัดเนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับว่าตนก็มีต้นทุนที่เป็นรองของนักนักการเมืองหลายๆท่านที่ท่านเติบโตมาจากการเมืองเนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบ กว่าปี แต่ว่าท่านนายกเนี่ยเพิ่งเข้าสู่สนามการเมืองจริงๆเมื่อ ไม่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงพื้นที่จริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่อย่างตน เพราะว่าไม่ได้ไปคุกคีกับประชาชนเท่ากับนักการเมืองที่อยู่ในการเมืองมานาน เพราะฉะนั้นนะครับการที่ต้องลงพื้นที่เยอะ เพราะต้องการเข้าใจถึงปัญหาจริงๆ ไม่ใช่ฟังแต่รายงานที่มาจากกระดาษเท่านั้นครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วท่านนายกเองรวมทั้งท่านคณะรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดจริงๆนะคะและที่สำคัญก็คือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจังหวัดที่ท่านเดินทางไปเนี่ยเป็นจังหวัดของเอ่อท่านสสหรือว่า รัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะคะ
ครับ
คือไม่ได้ไปจังหวัดอื่นที่นอกเหนือจากนี้หรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นการตั้งข้อสังเกตมานะคะซึ่งท่านเองท่านก็บอกว่าท่านก็ไปทุกจังหวัดนั่นแหละนะคะซึ่งนอกจากนี้แล้วในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรนะคะตรงนี้ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะคะท่านนายกบอกนะคะแล้วก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีหลายๆท่านก็ทำอยู่แล้วเรื่องของการที่จะมีครม.สัญจรแต่รายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปบ้างแน่นอนการที่คณะรัฐมนตรีทั้งคณะลงพื้นที่ไปจังหวัดไหนพื้นที่ไหนเชื่อว่าก็จะมีการตื่นตัวนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งครม.สัญจรนัดแรกนะคะในฐานะที่ท่านเป็นนายกนะคะในครม.ชุดนี้นะคะท่านก็เลือกไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งก็เป็นจังหวัดที่ จี ดี พี ต่ำที่สุดเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องพวกนี้การที่ลงพื้นที่ต่างจังหวัดจังหวัดข้างเคียงก็มีความสำคัญเช่นกันเพราะรู้อยู่แล้วว่าทุกๆจังหวัดมีความต้องการในการที่จะให้ความช่วยเหลือในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเรื่องการเกษตรเรื่องของน้ำเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเหล่านี้นะคะท่านก็บอกว่าการลงพื้นที่ไปมันเป็นการไป รู้จักกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้รู้ปัญหาจริงๆในพื้นที่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วครับซึ่งนอกจากนี้นะครับท่านนายกก็ยังได้พูดถึงเรื่องการลงพื้นที่ในแต่ละครั้งว่านะครับการเรื่องการลงพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นการมอบอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตนเองเนี่ยเชื่อว่าการลงหน้างานมีส่วนช่วยเหลือทำให้เขามีความมั่นใจขึ้น แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับไม่ได้ไปคนเดียว แต่ว่าไปทั้งคณะรัฐบาลนะครับไปหมดเลยทุกกระทรวงกระบวงกรมนะครับไปหมดมีกำหนด
ค่ะ
เค พี ไอ อย่างชัดเจนว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความคาดหวังให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งต่อไปที่เราจะไปครม.สัญจรนะครับ ว่าถ้าเกิดคณะรัฐมนตรีมาจังหวัดข้างเคียงก็จะได้อานิสงส์อะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้การลงพื้นที่ในแต่ละครั้งครับต้องแบ่งเป้าหมายออกเป็น สองถึงสาม อย่างนะครับ หนึ่งก็คือในแง่ของมวลชน ต้องมีการพบปะมวลชน เพราะต้องการที่จะได้เห็นจริงๆว่าในสายตาของเขามีความทุกข์ยากมากน้อยขนาดไหน เรื่องบางเรื่องนะครับที่เขาร้องเรียนมาบางทีเนี่ยเขาร้องเรียนมาแล้วตนเองเนี่ยไม่ได้ยิน เพราะว่าถูกกีดกันออกไปนะครับ
ค่ะ
ตนเองก็อยากจะไปได้ยินด้วยตนเองนะครับ เวลาลงพื้นที่ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้าง ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะรับฟังได้โดยตรง โดยไม่มีการกีดกันใดๆเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการได้พบกับข้าราชการก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่านะครับไม่ฉะนั้นโอกาสที่จะได้พบกับข้าราชการฝ่ายปกครองก็น้อย ได้พบกับนายอำเภอ ได้พบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆ ท่านนายกก็เชื่อว่านะครับเป็นอะไรที่ให้ความรู้กับทั้งกับตนเอง และก็รัฐมนตรีหลายๆท่านในหลายๆเรื่องอีกด้วย
ค่ะนะคะก็เป็นหลายประเด็นเหมือนกันที่ท่านนายกก็มีการตอบแล้วก็มีการไล่เรียงกันมานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการลงพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือท่านก็จะเดินทางไปให้ครบทุกจังหวัดนั่นแหละนะคะเพราะว่ามันก็มีข้อสังเกตว่าเอ๊ะท่านเดินทางไปที่จังหวัดที่เป็น
ครับ อืม
คณะรัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วท่านก็บอกว่าท่านไปทุกจังหวัดและที่สำคัญอยากจะไปดูหน้างานว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างจะได้แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าก็ต้องติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของรายการคุยกับเศรษฐานั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการเปิดฟรีวีซ่าให้กับหลายๆประเทศแล้ว
ครับ
นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแบบว่าไม่ต้องเอ่อเสียภาษีเรื่องของ
อืม
วีซ่าแล้วก็ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเป็นการยกเว้นกันไปเพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะตอนนี้ล่าสุดนะคะทางรัฐบาลไทยแล้วก็ติมอร์เลสเตนะคะมีการลงนามเรื่องของความร่วมมือมีการเปิดฟรีวีซ่านะคะยกเว้นการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยวแล้วก็กระชับความร่วมมือเรื่องของการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศนี้ด้วยนะคะโดยที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่ทางกระทรวงการต่างประเทศมีการเสนอนะคะจัดทำเรื่องของความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตว่า ด้วยการยกเว้นการตรวจลงตราประเภทท่องเที่ยวสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาหรือว่าวีซ่าฟรีนะคะสำหรับท่องเที่ยวพำนักได้ไม่เกิน สามสิบ วันก็คือพำนักได้นะคะอยู่ในไทยก็คือไม่เกิน หนึ่ง เดือนนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้นะคะนักท่องเที่ยวไทยนะคะก็มีการเดินทางไปที่ติมอร์เหมือนกัน ก็ต้องมีการขอวีซ่าในรูปแบบวีซ่า on arrival นะคะหรือว่า วี โอ เอ นั่นเองนะคะก็ตอนนี้ก็มีการเปิดฟรีวีซ่าให้กับทั้งสองประเทศเพื่อที่จะมีการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดการท่องเที่ยวจากทั้งสองประเทศนี้ด้วยค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับก็คาดว่าจะสามารถลงนามร่วมกันได้นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับสำหรับติมอร์เลสเตนะครับหรือว่าติมอร์ตะวันออกเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ในภูมิภาคอาเซียนครับเพราะเคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสยาวนานราวกว่าสี่กว่า สี่ร้อย ปีนะครับก่อนจะมาอยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซียเพียง ยี่สิบสี่ ปีและก็แยกประเทศออกมาในที่สุดครับซึ่งมีประชากรประมาณ หนึ่ง ล้านคนของชาวติติมอร์นะครับนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากกว่าร้อยละเก้าสิบเอ็ดนะครับและก็มีภาษาเตตุกับภาษาโปรตุเกสนะครับเป็นภาษาราชการนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะเพราะว่าภาคของการท่องเที่ยวถือว่ามันจะช่วยเรื่องของกระตุ้น
ครับ อืม
ในหลายๆภาคส่วนได้เพราะว่าเมื่อมาเที่ยวแล้วก็ต้องมีการซื้อของซื้อจับจ่ายสินค้าอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นแล้วก็กระจายรายได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยโดยเฉพาะนะคะขานักช็อปทั้งหลายช็อป
อืม นักช็อปออนไลน์นี่คือห้ามพลาดเลย
ช็อปออนไลน์ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะต้องมีข้อมูลด้านนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีการถูกหลอกอ่านะคะสิน
อืมใช่ครับมิจฉาชีพเยอะนะครับช่วงนี้
สินค้าไม่ตรงปกบ้างแต่ว่าบางทีเราอาจเออมันเสียเวลาน่ะก็ไม่ไม่มีการเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับบางคนก็อาจจะปล่อยผ่านไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเรื่องของการซื้อขายออนไลน์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูรายละเอียดช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
จังหวัดนครพนม ขอเชิญร่วมงานบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานพญาศรีสัตนคราช พบกับความยิ่งใหญ่ตระการตา ของริ้วขบวนแห่เครื่องบายศรี บูชาพญาศรีสัตนคราช สูง เจ็ด เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ชมการแสดงรำบูชาพญาศรีสัตนคราช จากนางรำ หนึ่งพัน คน พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ การแสดงวิถีชีวิต เก้า ชนเผ่า สอง เชื้อชาติ การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนโอท็อปบนถนนคนเดินภายในงาน แล้วพบกันที่ลานพญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด กำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขให้เป็นรูปธรรมภายในหนึ่งปี รวมพลังไทยปลุกเปลี่ยนปราบพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก
ครับมาติดตามข่าวสารกันต่อครับกับป้องปากอยากเล่าอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงเมื่อสักครู่นะครับว่าสายช้อปปิ้งออนไลน์
ค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าได้มีการทางสคบเนี่ยได้มีการผลักดันมาตรการได้มีการสร้างมาตรการใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคในส่วนนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดปัญหาในการสั่งสินค้าออนไลน์พี่กุ้งเคยมีปัญหาอะไรกับการสั่งสินค้าออนไลน์ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ก็ ก็มีปัญหาในแบบว่าเวลาสั่งแล้วของมันไม่ตรงปก อย่างเงี้ยเออ
อืม
พอได้มาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคืนได้ หรือถ้าเปลี่ยนก็มันมีหลากหลายกระบวนการมาก ๆ แต่ว่าเราได้โอนเงินไปแล้วไง อืม
แล้วคราวนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยโอนเงินไปแล้วก็จบเราก็ยอมรับที่จะไม่ได้ของ
ใช่ อืม
ยอมรับที่จะได้ของไม่ตรงปกไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบางกรณีก็บางคนเนี่ยถือว่าไม่ได้สั่งของนะเขามีมีมีกรณีอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคือไม่ได้มีการสั่งของแต่มีการเอาของมาส่งแถม
อืม สินค้ามา
สินค้ามาแถมยังมีการเรียกเก็บเงินปลายทางอีกด้วยตรงนี้นะครับทางรัฐบาลทางสคบจึงมองเห็นปัญหาในจุดนี้จึงได้มีการนะครับ
อื ม อืม
ดันออกกฎหมายนะครับใช้คุ้มครองนักช็อปออนไลน์ขึ้นนั่นก็คือมาตรการส่งดีครับเช็คของได้ก่อนจ่ายขอเงินคืนได้ในห้าวันนั่นเองครับคุณจิราพรครับคุ้มครองนักช็อปออนไลน์ดันสคบออกกฎหมายใช้มาตรการส่งดีเช็คของได้ก่อนจ่ายขอเงินคืนได้ในห้าวันนะครับข่าวดีสำหรับสายช็อปออนไลน์ครับรมต.จิราพรดันสคบออกกฎหมายชูมาตรการส่งดีครับคุ้มครองผู้บริโภคแก้กลโกงนะครับหลอกเก็บเงินปลายทางขายสินค้าไม่ตรงปกสั่งบริษัทขนส่งผายเผยชื่อพนักงานนะครับให้ข้อมูลติดต่อร้านค้าให้สิทธิผู้บริโภคเช็คของก่อนจ่ายขอเงินคืนได้ในห้าวันเตรียมลงประกาศนะครับในกรกฎาคมนี้นั่นเองครับด้านนางสาวจิราพรสิทธุภัยครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ามีประชาชนจำนวนมากครับได้สะท้อนความเดือดร้อนจากการสั่งสินค้านะครับสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์หรือแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหลายกรณีครับเช่นผู้บริโภคที่ไม่ได้สั่งสินค้าแต่มีพัสดุจัดส่งมาที่บ้านโดยมีการเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับและกรณีที่มีผู้บริโภคสั่งซื้อสินค้าแล้วเกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆแต่กลับไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้หรือติดต่อได้แต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ครับยังมีกรณีที่ผู้บริโภคเลือกชำระเงินค่าสินค้าโดยการเก็บเงินปลายทาง แต่เมื่อเกิดปัญหาครับกลับไม่ได้รับเงินคืน เนื่องจากผู้บริการขนส่งสินค้าให้เหตุผลว่าจ่ายเงินกับผู้ขายสินค้าไปแล้วนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนั่นเองครับ และคราวนี้นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภคล่าสุดครับคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาภายใต้สคบได้มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินครับซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับกรกฎาคมนี้กฎหมายฉบับนี้ครับจะช่วยแก้ไขปัญหาให้นักช็อปออนไลน์โดยการใช้มาตรการส่งดีให้ผู้ประกอบธุรกิจนะครับให้บริการขนส่งสินค้าต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้าและผู้ประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลผู้รับเงินนะครับพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุพร้อมกำหนดให้มีบริการขนส่งสินค้านะครับถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลาห้าวันก่อนที่จะนำส่งให้กับผู้ขายเพื่อให้ผู้บริโภคครับได้มีโอกาสได้แจ้งเหตุขอคืนสินค้าและก็ขอเงินคืนนอกจากนี้ครับยังให้สิทธิผู้บริโภคนะครับสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมานะครับผู้บริโภคก็สามารถที่จะปฏิเสธการชำระเงินและก็ไม่รับสินค้านั่นเองครับ
ค่ะ ทีนี้ก็จะถือว่าเป็นมาตรฐานนะนะคะสำหรับใครที่เป็นขาช็อปนักช็อปเพราะว่าการช็อปออนไลน์บางทีมันก็ประหยัดกว่าการที่เราจะเดินทางไปช็อปที่ห้างหรือว่าที่ร้านมากกว่านะคะหนึ่งก็คือประหยัดค่าน้ำมันประหยัดการเดินทางไปแล้วได้หนึ่งแล้วนะคะสองก็คือว่าถ้าเราจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยเราก็จะซื้อสินค้าอย่างนั้นอย่างเดียวไงนะคะถ้าเราไปที่ห้างบางทีเราก็อาจจะซื้ออย่างที่เราต้องการเสร็จแล้ว
อืม ครับ
ก็ไปดูอย่างอื่นอีกเงินมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อะไรคือเขาเรียกว่ามันเป็นการประหยัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการช็อปออนไลน์เพราะว่ามันก็จะมีโค้ดด้วยอ่าโค้ดส่งฟรีบ้างโค้ดอ่า
ใช่ครับ อืม
ซื้อไปสี่ร้อยจ่ายแค่สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เราได้ได้ช็อปออนไลน์แต่ถ้ามีในแบบนี้ขึ้นมาก็ถือว่ามันมีความสะดวกแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องช็อปกันไปนะคะทีนี้มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่หลายคนนะคะทั่วโลกเลยนะคะอยากจะมาท่องเที่ยวจริงๆโดยเฉพาะที่กรุงเทพนะคะตอนนี้ล่าสุดกรุงเทพกับเกาะสมุยนะคะเป็นพื้นที่เป็นจังหวัดที่ต่างชาติแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยอยากจะไปเที่ยวมากที่สุดเลยนะคะโดยนะคะการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ยืนหนึ่งเลยก็กรุงเทพกับเกาะสมุยคว้าอันดับหนึ่งเมืองและก็เกาะที่ดีที่สุดจากการจัดอันดับของนะคะนิตยสาร
อืม
Travel Resort นะคะ At Award Asia นะคะแปซิฟิก สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ คว้าอันดับหนึ่งเลยนะคะ โดยเขาบอกว่านิตยสารท่องเที่ยวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ระดับแนวหน้าของเอเชียได้มีการจัดอันดับให้กรุงเทพมหานครเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะในประเภทเมืองที่ดีที่สุด Best City in Asia Pacific โดยมีการอธิบายเพิ่มเติมบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองแห่งความมีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยความหลากหลายในขณะที่เกาะสมุยก็คว้าอันดับหนึ่งประเภทเกาะที่ดีที่สุดนะคะ Best Island in Asia Pacific แล้วก็สนามบินสมุยคว้าอันดับสี่จากการจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุด Best Airport นะคะ in Asia Pacific นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ น่ายกย่องอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ
ครับทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเพื่อมุ่งขับเคลื่อนนะครับให้ไทยเป็น tourism hub นะครับและเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกพร้อมร่วมยินดีนะครับกับผลการจัดอันดับดังกล่าวซึ่งการที่ไทยนะครับได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องเนี่ยถือว่าเป็นการเน้นย้ำความสำเร็จจากนโยบายด้านการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องของไทยอีกด้วยครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะนะคะเกาะสมุยแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ครับ
กรุงเทพก็จะได้บรรยากาศของ เอ่อ เขาเรียกว่าอาหารการกินวิถีแห่งผู้คนด้วยนะคะ แล้วก็เกาะสมุยก็เป็นเกาะที่มีความสวยงาม อ่า เป็นสวรรค์บนดินนั่นเอง
ก็คือประเทศเราตอนนี้ไม่ใช่แค่อาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ได้จัดอันดับสนามบินก็ยังมีการจัดอันดับอีกด้วยสนามบินก็ก็คือสนามบินอ่าสนามบินสมุยนะครับก็คว้าอันดับสี่เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แต่ว่าไม่เฉพาะแค่สองพื้นที่นี้เท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นภายใน พื้นที่ทั่วประเทศของเราก็ยังมีจังหวัดอื่นๆที่น่าไปท่องเที่ยวด้วย แล้วก็มีอาหารการกิน มีประเพณีวัฒนธรรมที่น่ามาสัมผัสจริงๆค่ะ
อืม นะครับแต่ละที่ก็มีความแตกต่างมีความโดดเด่นกันออกไปก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการป้องปากอยากเล่านะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานจาก NBT ที วี อีสานทุกๆคนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนทนาของนายกรัฐมนตรีกับคำถามสำคัญที่ประชาชนอยากรู้
อยู่ดีเนี่ยเดินไปสนามบินสุวรรณภูมิหลายครั้งเพราะอะไรครับไม่บอกล่วงหน้าด้วย